ค่ะคุณผู้ชมคะช่วงที่2แล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังนะคะว่าวิธีการดูพระที่ถูกต้องวันนี้เนี่ยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาบอกวิธีอย่าพลาดไปไหนนะ
ครับ ครับผมวันนี้ใครที่มีเหรียญรุ่นนี้นะครับดูไปด้วยพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะเชิญค่ะอาจารย์ ค่ะ
เหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญรุ่น 4 นะครับ ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับมีลักษณะเป็นเหรียญกลมนะครับ มีลักษณะเป็นเหรียญกลม รูปเป็นเหรียญกลมเป็นเหรียญรูปไข่
ไม่กลม
หน้าไม่กลมนะครับเป็นเหรียญรูปไข่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานแป๊บหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงใช่ไหมคะอาจารย์
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตโฟกัสนิดนึงนะ
ได้
เหรียญรุ่นนี้จะเป็นรูปไข่นะครับมีหูเหรียญในตัวนะครับเดี๋ยวลดแสงนิดนึง นะครับ
ได้ไหมคะ
ใช่ครับผมอันนี้เขาเรียกว่าบล็อกนี้เขาเรียกว่าบล็อกมีเม็ดตา
ชัดละ ค่ะ
นะครับบล็อกมีเม็ดตานั่นก็คือหมายความว่าบริเวณนันตาของหลวงพ่อเนี่ยจะมีจุดไข่ปลาอยู่2จุดนะครับเป็นดวงตากลมๆเป็นเม็ดขึ้นมานะครับก็เลยเป็นที่มาที่ไปของบล็อก มีเม็ดตานั่นเองนะครับ
ค่ะ
จำลักษณะโครงสร้างให้ดีนะครับจำโครงสร้างใบหน้าให้ดีหน้าต้องเป็นหน้านี้นะครับเส้นหน้าผากชัดเจนนะครับเส้นหน้าผากชัดเจนจะมีเส้นหน้าผาก3เส้นนะครับอยู่ด้านบนสุดนะครับแต่ละเส้นก็จะสั้นยาวไม่เท่ากัน นะครับ แล้วช่องว่างนะครับช่องว่างบริเวณหว่างคิ้วนะครับซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเรา จะมีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกินอยู่บริเวณหางคิ้วอยู่2เส้นนะครับบริเวณตรงปลายไม้จิ้มฟันนะครับปลายไม้จิ้มฟันใน2เส้นนี้นะครับนี่
ค่ะ
ปึ๊บนี่ นะครับเห็นไหมครับ2เส้นนี่1เส้น2เส้นเนี่ยเห็นไหม จะมีเส้นคมๆแตกขึ้นมานะครับแล้วบริเวณ ใกล้ๆนะครับใกล้ๆกับจมูกเราจะเห็นขีดนะครับจะเห็นขีด เชื่อมระหว่าง ด้านล่างเปลือกตานะครับด้านล่างเปลือกตากับจมูกเราจะเห็นเส้นเชื่อมอยู่ประมาณสัก2ขีดนะครับ2ขีด3ขีดประมาณนี้เนี่ยชัดเจนเลย
ค่ะ
นะครับก็ถ้าเป็นบล็อกนี้เนี่ยจะเป็นแบบนี้ ทุกเหรียญ นะครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วด้านล่างเปลือกตานะครับก็จะมีเส้นแตกอยู่2เส้นคู่เนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับเป็น2เส้น นะ พื้นผิวเรียบตึงนะครับพื้นผิวเรียบตึงใสเป็นกระจกนะครับเนื่องจากว่า เหรียญที่ท่านเห็นอยู่นี้นั้นเป็นเหรียญเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญอัลปาก้าทุกเหรียญจะได้รับการขัดนะครับจะได้รับการขัดพื้นผิวให้ใสนะครับใสเป็นกระจกเงานะครับแต่ก็จะทิ้งร่องรอยของคราบสีดำๆไว้นั่นก็คือคราบยาขัดนั่นเอง
ค่ะ
นะครับยาขัดเนี่ยเวลามันขัดไปขัดมามันก็จะกลายเป็นสีดำนะฮะจากสีขาวเนี่ย มันก็จะกลายเป็นสีดำนี่เขาเรียกยาขัดเวลาขัดพระนะครับขัดพลาสติกอะ เวลาเขาเลี่ยมพระเขาจะใช้ ลูกผ้านะครับแล้วก็ยาขัดตีตีตีให้เกิดความเงานะครับนะ เม็ดไข่ปลานะครับเม็ดไข่ปลาบริเวณรอบๆนะครับก็จะเป็นเม็ดกลมเท่าๆกันนะครับอาจจะมีบี้แบนไปบ้างนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเม็ดเนี่ย ก็จะเป็นเม็ดเดียวกันเนื่องจากว่าใช้ตัวตอกตัวเดียวนะครับก็จะตอกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีลักษณะคล้ายกัน นะครับ แต่พอมันบี้มันแบนไปอย่างเงี้ยนะมันก็มีความแตกต่างไปนะครับ
อืม
นะแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับต้องเป็นเบอร์เดียวกันเท่านั้นนะครับนะ
ค่ะ
คมชัดลึกนะครับสันขอบตั้ง นะครับสันขอบตั้งนะครับตั้งค่อนข้างยกสูงสันขอบในเนี่ยเห็นไหมครับ บางตำแหน่งนะครับบางตำแหน่งก็จะมีรอยครูดจะมีรอยครูดให้เห็นบริเวณสันขอบในบริเวณเนี้ยนะครับเนี่ย ก็จะปรากฏรอยครูดเนี่ย เป็นซี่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 เนี่ยเป็นบ้างบ้างบ้างนะครับ จะปรากฏให้เห็นอยู่เป็นบางส่วนนะครับอาจจะมีด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ต้องมีนะครับ อักขระนะครับตัวอักขระ นะโมโพธิสัตโตนะครับพวกนี้อ่านได้ใจความตัวหนังสือเนี่ยค่อนข้างล่ำนะครับ
อืม
หนานะครับตัวหนังสือหนาไม่ผอมเกร็ง นะครับ เสี้ยนที่พื้นนะครับแผ่รัศมีออกนะครับแผ่รัศมีออกบริเวณพื้นนะครับ ให้ดูหลายๆมุมอันนี้คือตัวอักษรนะครับ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับ
ค่ะ
แล้วบริเวณยันบางตัวนะครับบางตัวนะครับก็จะมีเส้นแตก อาจจะมีด้านบนอาจจะมีด้านล่างนะครับแล้วแต่ตัวอักษรนะครับ เหมือนตัวเนี้ยนะครับ ปึ๊บมันจะเฟกนิดนึง นะครับ นี่เห็นไหมครับเนี่ย สองเส้นนะครับก็จะมีเส้นแตกคมๆแบบเนี้ยนะครับบางตัวอักษรก็จะมีด้านล่างอย่างเงี้ยนะครับนะ อันนี้ดูให้ดูธรรมชาตินะครับให้ดูความเป็นธรรมชาติไปพื้นผิวตึงนะครับนะสังกตินะครับสังกติเนี่ยได้รับการขัดนะครับก็จะใสแต่ก็เป็นรอนคลื่นนะครับจะเป็นรอนคลื่นเห็นไหม
ค่ะ
จะเป็นรอนคลื่นอยู่
อืม
แต่ก็ได้รับการขัดนะครับ บริเวณจีวรนะครับจีวรคมทุกเส้นนะครับคมชัดลึกทุกเส้นเลย นะครับแล้วในบริเวณร่องนะครับบริเวณพื้นมันจะมีช่องว่างนะครับจะมีช่องว่างระหว่างแขนกับจีวรเนี่ยนะครับก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกอยู่ จีวรคมชัดเจนนะครับ บริเวณปลายช้างนะครับช้างขวามือเรา นะครับขวามือเราบริเวณงวงนะครับงวงก็จะมีเส้นแตก วิ่งขึ้นมาชน จีวรด้านบนนะครับบริเวณเหนือไหล่ใกล้ๆไหล่เนี่ยนะครับจะมีเส้นแตกคมๆอยู่หนึ่งเส้น นะครับแล้วก็มีเส้นรัศมีแผ่มานะครับ
ค่ะ
จะมีเส้นคมๆนะครับเส้นนี้นะครับต้องคมชัดลึกแบบนี้นะครับ ลูกกระเดือกเห็นไหมครับนี่คมชัดเจนกระเดือก2เส้นนะครับ รัดประคตคมนะครับมือนะครับมือล่ำเห็นไหมครับ นิ้วแต่ละนิ้วมือที่ประสานกัน นะครับค่อนข้างล่ำแขนกล้ามเป็นมัดๆนะครับ สบงนะครับสบงนี่คม สบงจะเป็นเส้นหนาๆนะครับแต่คมชัดลึกนะครับ บริเวณช้างสองข้างนะครับช้างสองข้างก็ต้องคมชัดลึกเช่นเดียวกันนะครับนี่ดูความคมความลึกนะครับของช้าง อ่อนช้อยนะครับงดงามได้สัดส่วน บริเวณฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวอักษรด้านล่างนะครับคำว่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ อักขระนะครับพวกนี้แกะมือนะครับแกะสดเลยตัวหนังสือล่ำนะครับล่ำหนาอ่านได้ใจความนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ ตัวตอกก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ เสี้ยนที่พื้นขาดไม่ได้นะครับเสี้ยนที่พื้น เป็นรัศมีกระจายทั่วเหรียญนะครับ รอยครูดนะครับรอยครูดเนี่ยเพราะว่าขอบเขาค่อนข้างยกสูงนะครับขอบบริเวณนี้นี่เห็นไหมครับนี่จะมีรอยครูดคล้ายๆรอยตัด คล้ายๆข้างตัดเลยนะครับก็จะปรากฏรอยครูดแบบนี้ นะครับ มีให้เห็นนะครับทั่วไม่ว่าด้านบนด้านล่างอย่างเงี้ยมุมใดมุมหนึ่งนะครับ นะ ปึ๊บ ตำหนิในแม่พิมพ์นะครับตำหนิในแม่พิมพ์ให้ดูคำว่าวัดนะครับ วอแหวนเนี่ยด้านบนจะมีเส้นแตกวิ่งทะลุมาหาดอเด็กนะครับคำว่าวัดช้างให้นะครับ หูเหรียญนะครับหูเหรียญด้านบน ด้านบนเนี่ยหูก็จะอูมนะฮะหูค่อนข้างอูมนะครับอูมเหมือนโดนัทนะครับ หูเขาจะอูมหน่อย ส่วนใหญ่แล้วจะเหลือปีกนะครับจะเหลือปีกไว้ ทางซ้ายมือเรานะครับ การเจาะหูเหรียญนะครับด้านหลัง เจาะแค่พอห่วงสอดได้นี่เห็นไหม
ค่ะ
ห่วงสอดเข้าได้นิดเดียวแล้วก็จะปรากฏรอยปิ้นตามธรรมชาตินะครับรอยล้น บริเวณนี้ก็จะยกสูงขึ้นนะครับจะกระเดิดขึ้นมาเป็นรอยยกสูงขึ้นมาเป็นรอยปลิ้นนะครับหูเหรียญปลิ้นเพียงเล็กน้อย
อืม
ด้านบนอาจจะมีการบี้แบนนะครับบี้แบน แล้วหลวงปู่ทวดเนี่ยหูเหรียญก็จะมีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งขอบเหรียญด้านในเนี่ย สันขอบนอกนะครับโทษที
ค่ะ
สันขอบนอกกับหูเหรียญเขาจะมีความสูงต่ำนะครับคนละระดับกัน นะครับมองดูด้วยตาเปล่าเนี่ยสามารถดูรู้นะครับเห็นไหมครับก็จะสูงด้านล่างก็จะต่ำนะครับแต่เป็นขั้นลงไป ด้านหลังนะครับด้านหลังอักขระเลขยันต์เหมือนเดิมนะครับค่อนข้างหนา อวบๆล่ำๆหน่อยตัวหนังสือไม่ผอมเกร็งนะครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวหนังสือหนานะครับ ไอ้ที่เป็นจุดดำๆดำๆแบบนั้นไม่ต้องตกใจนะครับถ้าใครมีพระแบบนี้แล้วมีจุดดำๆมี คราบดำๆแบบนี้คือคราบยาขัดนะครับอย่าไปล้างอย่าไปเช็ดอย่าไปถูนะครับคงไว้สภาพเดิม
อันนี้คือขัดมาเหรอ อันนี้คือขัดมาค่ะอาจารย์
ใช่ขัดแล้วก็จะเหลือร่องรอยพวกนี้นะครับเป็นจุดช่วยพิจารณานะครับ
อ๋อ
ยิ่งมียิ่งเดิม นะครับคราบยาขัดพวกนี้ นะครับเห็นไหมครับอักขระเลขยันต์นี่ ใหญ่ ล่ำนะครับ ทีนี้มาดูใบหน้าของท่านอาจารย์ทิมนะครับเห็นไหมครับดวงตาค่อนข้างจะ ใหญ่นะครับ เป็นเม็ดกลมใหญ่นะครับ เปลือกตาบนเปลือกตาล่างหนาคมชัด ลึกนะครับเนี่ย
ค่ะ
คมทุกมิติชัดทุกมิตินะครับ และบริเวณเปลือกตาด้านบนนะครับจะปรากฏหนามเนี่ยเห็นไหมก็จะมีหนามแล้วก็มีเส้นขนแมวแตกอยู่ในบริเวณร่องนะครับอยู่ในบริเวณร่องบนเปลือกตานะครับเส้นผมเส้นเกศาเนี่ยคมชัด ลึกนะครับบริเวณนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวอยู่2ขีดและที่เหลือก็จะเป็นเส้นสายฝนเฉียงนะครับเนี่ย จะเฉียงออกมานะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับ
ค่ะ
บริเวณริมฝีปากนะครับริมฝีปากหลวงพ่อจะมีเส้นอยู่ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกเป็นเส้นนูนๆเล็กๆนะครับอยู่บริเวณเนี่ยบริเวณนี้ ด้านล่างนะครับ กึ่งกลางพอดีเลยนะครับจะมีเส้นแตก เสี้ยนประกายเสี้ยนเขาจะเยอะเป็นพิเศษนะครับเสี้ยนเขาจะเยอะมากนะครับเสี้ยนกระจายอยู่ทั่วเลย นะครับ ตัวอักษรนะครับตัวอักษรนะครับ หนาล่ำ พระครูวิสัยโสพลนะครับ ทิม จีวรคมนะครับคมชัดลึกล่ำหนานะครับนี่ หนาแต่ลึกนะครับนี่ลึกมากนะครับแล้วแต่ละช่องว่างก็จะมีเส้นขนแมวแซมนะครับจะมีเส้นขนแมวแซม นี่ปรากฏอยู่ทุกช่องเลย นะครับ นี่ จริงๆเหรียญรุ่นนี้นะครับเข้าใจง่ายนะครับเข้าใจง่ายมากนะครับเสี้ยนเขาจะเยอะ ของเก๊ส่วนใหญ่จะไม่ขัดนะครับถ้าเป็นเนื้ออัปปาก้านะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่จะไม่ขัดนะครับดูเส้นเกษานะครับคมคมมากๆนะครับต้องเรียนให้ทราบว่าคม นี่ต้องคมแบบนี้เท่านั้นนะครับ ด้านข้างนะครับตัวตัด นี่คือลักษณะของตัวตัดนะครับ ตัวตัดก็คือจะตัดแล้วขาดเลยนะครับนี่ ชั่วขาดเลยนะครับจะปรากฏรอยครูดให้เห็นเพียงเล็กน้อยนะครับเห็นไหมครับ ตัวตัดจะมีลักษณะแบบนี้นะครับลงไม่สุดมีดนะครับ นี่เห็น question mark ไหมในเหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆจำบั้งนี้ไว้นะ
ค่ะ
2-3 บั้งเนี่ยนะครับเนี่ยบั้งใหญ่ๆเนี่ยหลุมใหญ่ๆเห็นไหมครับนี่จะเป็นหลุมยุบลงไปเดี๋ยวจะมาบอกว่าตำแหน่งไหนนะครับ จำหลุมยุบนี้นะครับหลุมยุบนี้กับช่องว่างระหว่างเนี่ย ระยะถี่ระยะห่างนะครับ บริเวณเนี้ยจะอยู่บริเวณช้างพอดีเลยนะครับ พลิกซ้ายมานะครับพลิกซ้ายมาก็จะอยู่บริเวณนี้ เห็นไหมครับ ฟึบ เดี๋ยวนะมันเฟลกนิดนึง มันเฟลก นะครับ บริเวณช้างบริเวณนี้นะครับ จะเห็นละ อันนี้คือร่องใหญ่ นะครับร่องใหญ่ๆอย่างเงี้ยเวลาเราตะแคงข้างมาเราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่านะ เขาจะเป็นร่องใหญ่ๆเลยคลูดไปนี่เกือบจะเท่าปลายไม้จิ้มฟันเลยแล้วเว้นช่องไฟไปนะครับเขาก็จะมีร่องอีกหนึ่งร่องนะครับเขาจะมีร่องเนี่ยขยับมาทางนี้ นะครับเขาจะอยู่คู่กันสองร่องนี้นะครับ นี่ ร่องนี้เลยกับรอยบั้งนี้นะครับสามารถจ่ายตังค์ได้เลย นะ เขาบอกว่าดูพระให้ดูตัวตัดนะครับเนื่องจากว่าตัวตัดแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีเอกลักษณ์ซ่อนอยู่ นะครับจะมีรอยครูดรอยถี่รอยห่างรอยยุบรอยนูนอย่างเงี้ย นะครับแล้วแต่ใครจะจำส่วนไหนแต่อันเนี้ยนะครับเบสิกของเหรียญรุ่นนี้เลยบล็อกมีเม็ดตานะครับจะมีร่องใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อยู่บริเวณช้างนั่นเองนะครับอยู่บริเวณมุมนี้พอดีเลย นะครับ นี่ นะครับจะตรงกัน แล้วก็เว้นช่องไฟมานะครับขึ้นมาด้านบนก็จะมีอีกร่องหนึ่ง นะครับเจอแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลยรูปพรรณสันฐานตรงนะครับตรงตามลักษณะนะครับมีเส้นแตกนะครับมีเสี้ยนที่พื้นมียาขัดเหรียญมีความคมชัดนะครับ สามารถจ่ายตังค์ได้เลยนะไม่เข้าใจส่งรูปมาถามได้นะครับนะ
ค่ะนะคะ
สามารถให้คำปรึกษาได้หากจะนำเหรียญมาจำหน่ายให้เรานะครับเราก็ยินดีเช่าบูชานะครับ
นะคะซึ่งอาจารย์ก็จะอยู่ที่ห้างพันทิพย์
พันทิพย์ครับชั้น 2นะครับอยู่ตรงข้ามร้านเจียง
นะคะชั้นที่ 2
นะตรงข้ามร้านเจียงลูกชิ้นปลานะครับ
นะคะไปหาอาจารย์ได้ ร้านหาง่าย
หาง่ายครับเจอร้านลูกชิ้นปลาก็เจอร้านเรา
นะคะหาง่ายนะคะ นะคะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
ค่ะ
นะครับ
ไปปรึกษาหาอาจารย์ได้เลยนะคะที่ห้างพันทิพย์งามวงวานนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้านี่มีคำถามนะจากทางบ้านมาที่ยังคงค้างๆอยู่เดี๋ยวอาจารย์รันจะตอบให้นะคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ